สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อื้อหือ เจ็บจี๊ดมาก ลูกสาว เท่ง โพสต์แบบนี้ สื่อถึงใคร ลูกสาว เท่ง โพสต์ข้อความ เป็นตลกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยสำหรับเท่งเถิดเทิง ไม่ว่าจะทำอะไร ก็เรียกรอยยิ้มได้ตลอด อีกทั้งยังเป็นคนที่ไม่เคยหวือหวา กินง่ายอยู่ง่าย แม้ว่าตัวเองจะร่ำรวย แต่ก็ไม่เคยลืมตัว ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแบบสบายๆ ครอบครัวเท่งอบอุ่น ภรรยาอย่างแม่มาลาก็ทั้งสวยทั้งขยัน ลูกๆสามคนอย่าง พลอย โง่เฮง และพลอย ก็น่ารัก เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่มาตลอด มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้ชื่นชม ถ้าใครติดตามจะรู้ดีว่าลูกสาวบ้านนี้สวยมากๆ หน้าตาจิ้มลิ้ม สองพี่น้องมักชวนกันออกมาแจกความสดใสให้กับแฟนคลับเสมอ ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าจู่ๆทั้งสองสาวก็พากันออกมาโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี Story บอกเลยค่ะเจ็บจี๊ดมากๆ ไม่รู้ว่าใครไปทำอะไรให้นะคะ ถึงได้พร้อมใจกันออกมาโพสต์แบบนี้ โดยพลอยและพลอยได้แชร์โพสต์ภาพที่มีข้อความเขียนเอาไว้ แม้ว่าทั้งสองสาวจะไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าต้องการจะสื่อถึงใคร แต่ก็ทำเอาหลายคนให้ความสนใจอย่างมากเลยทีเดียว โดย ไอ จี Story อันแรกเป็นของพลอย พี่สาวของพลอย แชร์โพสต์ของมีม ที่ระบุว่าหิวแสงเหรอลูก มีมเป็นรูปของความคิดทางวัฒนธรรม สัญลักษณ์ ผ่านการเขียนการพูดท่าทางพฤติกรรม ภาพล้อเลียน และมีคำศัพท์ต่างๆ ในภาพที่มีความหมายเชิงตลก และยังโพสต์ระบุว่า บางคนใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี ส่วนบางคนใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำสิ่งดีๆ ที่คนพูดถึง สังคมจะเริ่มล่มจม เมื่อมีคนประเภทแรกมากกว่าคนประเภทที่สอง สำหรับทางด้านพลอย ก็โพสต์มีมเช่นกัน เป็นภาพของเด็กน้อยที่ทำหน้าตาเศร้าโศกเสียใจ เขียนข้อความแปะเอาไว้ว่า เป็นความรู้สึกที่พูดไม่ได้ จากนั้นทั้งสามโพสต์ของสองสาวก็คาดการณ์ได้เลยว่าคงจะเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ส่งผลกระทบถึงจิตใจ ถึงได้ออกมาระบายความรู้สึก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ